ขอบคุณเจ้าของโครงการทางคณะกรรมการเสริมสร้างความผาสุกและความผูกพันของสำนักงานเลขา รวมถึงทาง คณะอนุขับเคลื่อนแผนผาสุกนะครับ และที่สำคัญพันธมิตรที่เข้มแข็งของพวกเราคือสสสครับก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วน ก็คงไม่กล่าวอะไรมากไปกว่านี้นะครับ เพียงแต่จะถามน้องๆว่า พร้อมหรือยังครับ พร้อมไหมครับ หลับหมดแล้ว หลับหมดแล้ว พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วนับพร้อมๆกันนะครับ 5 4 เปิดเลยครับ จริงๆ ครอบครัวเนี่ยเป็นฟาวเดชั่นใหญ่ที่มีความเข้มแข็งเนาะถ้าฟาวเดชั่นมันไม่เข้มแข็งเนี่ยแน่นอนสุขภาพจิตของคนที่ไปทำงานให้กับองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนองค์กรได้ ถ้าสุขภาพจิตของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่หรือในครอบครัวเนี่ยยังไม่มีความเข้มแข็งพอ เพราะฉะนั้นการที่สร้างครอบครัวอบอุ่น จึงเป็นรากฐานที่สำคัญในการที่จะไปทำให้องค์กรใดก็แล้วแต่มีความเข้มแข็ง นั้นองค์กรก็ต้องมองย้อนกลับมาว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะช่วยสนับสนุนให้พื้นฐานทางครอบครัวเนี่ยมีความเข้มแข็งและทำให้ครอบครัวของคนในองค์กรอบอุ่น ก็จะพัฒนาองค์กรต่อไปด้วยครับ
สิ่งแรกก็คือทางฝั่งแอนเนี่ยอยากจะต้องขอบคุณทางฝั่งสำนัก 8 ที่เชิญชวนให้ศูนย์การสร้างสุข หรือว่าสุข Enterprise เนี่ยเข้ามามีโอกาสในการร่วมกันทำงานกิจกรรมให้กับทางฝั่งครอบครัว 50 ครอบครัวของรัฐสภานะคะ วัตถุประสงค์ก็คือถ้าธีมที่พวกเราจัดไว้ก็คือเป็นการ unleash your inner ก็คือเรากำลังเสริมสร้างภาวะความเป็นผู้นำของเด็กและเยาวชนขึ้นมา ซึ่งอันนี้มันมีความสำคัญในเชิงสุขภาวะนะคะ เป็นเพราะว่าความเป็นผู้นำนี่ต้องเริ่มจากการที่เราต้องมี resilience รู้เท่าทัน ตื่นรู้ในสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นรูปแบบของตัวสิ่งแวดล้อมรอบข้างเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมโยงกับทางฝั่งธีมของ Happy 8 โดยที่ว่าเราให้เด็กเนี่ยมีการตื่นรู้เกี่ยวกับตัว self ข้างในของเขา เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถจะมีคล้ายๆ journey สำหรับในการเติบโตเขาอย่างต่อเนื่องกับทางฝั่งครอบครัวได้ เด็กสามารถจัดการตนเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็จะมีความเป็น independence ก็คือ ดูแลตนเองได้นะ self regulate self manage โดยที่ว่าไม่ต้องเป็นภาระให้กับผู้ปกครอง และผู้ปกครองก็รู้ได้ว่าเด็กจะไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองตลอดเวลา เพราะเด็กจะต้องอยู่ในรั้วโรงเรียน หรือบางครั้งออกข้างนอก เพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็อาจจะในระดับหนึ่งในทักษะที่รู้เรื่อง life skill ก็เห็นได้ว่าเด็กก็สามารถมีการจัดการตนเอง และรู้วิธีการที่จะขอความช่วยเหลือได้ในชีวิตประจำวันของเขา ซึ่งอันเนี้ยกิจกรรมของเราเนี่ยมันเป็นการ adapt เพื่อให้เห็นถึงการใช้ชีวิตประจำวันของเด็ก โดยที่ว่าไม่ต้องมีการพึ่งพาตัวผู้ปกครองอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็รู้จักอย่างเช่นเรายังมี even CPR training เพราะฉะนั้นใช่ so let's say เกิดมีภัยอย่างเช่นว่ามีการสำลัก หรือว่ามีใครคนหนึ่งก็คือสำลักอาหารขึ้นมาทางฝั่งเราก็จะให้เด็กเนี่ยมีทักษะสำหรับในการที่จะรู้ basic ว่าการทำ CPR ทำอย่างไรนะคะเพื่อให้เขาสามารถคืนการหายใจได้ หรืออันที่ 2 ก็คือสามารถที่จะโทรเบอร์อะไรที่เป็นเบอร์สำคัญสำหรับในการที่จะช่วยเรียกหน่วยกู้ภัยสำหรับในการที่เข้ามาช่วยเหลือค่ะ